สวัสดีค่ะ ยังคงปล่อยภาพโปรโมทออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับแบรนด์แฟชั่นชื่อดังอย่าง CELINE หลังได้ลิซ่า BLACKPINK มาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลกคนใหม่เมื่อปีที่ผ่านมา สร้างมูลค่าแบรนด์ ตลอดจนยอดขาย เขย่าวงการแฟชั่น กลายเป็นที่จับตา เพราะไม่ว่าเธอจะหยิบจับอะไร ก็กลายเป็นกระแสนิยม แม้แต่นิตยสารรายเดือน ก็กลายเป็นที่จับจอง ถึงขั้นโซลเอาท์ไปอย่างรวดเร็ว ล่าสุดวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ทาง CELINE ได้ปล่อยภาพของลิซ่าออกโปรโมทบนเว็บไซต์ weixin อย่างต่อเนื่อง เผยให้เห็นแฟชั่นชุดยีน Women's Summer สองพันยี่สิบเอ็ด Collection ใหม่จาก CELINE พร้อมกระเป๋า Mini Vertical Cabas มูลค่า หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ หรือราคาประมาณ สี่หมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท แน่นอนค่ะ ว่านอกจากแฟชั่นจะเป็นที่ดึงดูดแล้ว นางแบบของเรา ลิซ่า แบล็กพิ้งก์ ก็สวยปังไม่แพ้กัน อินเนอร์จัดเต็ม หยิบจับอะไรก็ดูดีไปหมด เรียบหรูมาก นอกจากนี้ยังมีเสื้อและกระเป๋าใบเล็กสุดชิคให้เลือกชม ใครต้องการดูเพิ่มเติมก็ตามลิงก์ใต้คลิปไปได้เลย และนี่ค่ะก็เป็นภาพลิซ่าพร้อมคอลเลคชันใหม่จาก CELINE ซึ่งแอดก็ขอยกนำมาอัปเดตกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ